ธัมมัสสวนกาโล ยัมบทัน ตา
เจริญพรท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรม วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ จึงขออนุญาตมาปรารภธรรม ในภาษาไทยนั้น ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า เออมีธรรมะอยู่ด้วย เออโดยที่พยัญชนะออ่างและยอยักษ์เขียนติดกัน นั้นมีแค่สี่คำเองในภาษาไทย คือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยาก เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายต้องการความสุขในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็ขออนุญาตนำเสนอว่าใช้ภาษาไทยเป็นธรรมะได้เลย คือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยาก อยากตัวแรกเราก็คงทราบกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ การอยากนั้นสมหวังก็มีความสุข ถ้าไม่สมหวังก็มีความทุกข์ บนความสมหวังก็มีความทุกข์ยากลำบากในการหาวัตถุสิ่งของต่างๆอยากตัวที่สองที่ขออนุญาตนำเสนอก็คือคำว่าอยากที่ให้คนอื่นๆเป็นอย่างที่เราต้องการ การที่เรา ทำสิ่งต่างๆกับบุคคลรอบข้าง เราก็ทำด้วยความเต็มที่ แต่ว่าคนรอบข้างนั้นจะเป็นไปตามที่เราอยาก ได้เสมอไปก็เป็นไปไม่ได้ ทุกคนก็จะมี ลักษณะที่เป็นไปตามตัวเขา เพราะฉะนั้นการที่เราไปคาดหวังให้คนนั้นเป็นอย่างนี้ หรือว่าคนนี้เป็นอย่างนั้น ก็เท่ากับว่าเราสร้างเงื่อนไขของการที่เราจะผิดหวังได้อยู่ งั้นสิ่งที่เราทำเราทำเต็มที่ เราจะดูแลครอบครัวของเรา เราก็ดูแลเต็มที่ แต่เราก็จะไปคาดหวังให้คนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นั้นเนี่ย อันนี้เราเราสร้างสร้างปัญหาให้กับตัวเราเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าไปอยากให้คนอื่นรู้หรือสำนึกบุญคุณที่เราทำความดีให้กับเขา หน้าที่ในการทำความดีเป็นหน้าที่ของเรา เราทำความดีทั้งแก่ตนเองแก่สังคมครอบครัว อันนี้เป็นหน้าที่ของเรา แต่เมื่อเราทำแล้วก็ต้องถือว่าเอ่อเราหมดหน้าที่ที่จะต้องไปเรียกร้อง หรือว่าต้องการให้คนอื่นนั้นมาแสดงความสำนึกรู้บุญคุณที่เราได้กระทำความดี เพราะว่าการที่เราไปเรียกร้องหรือต้องการเช่นนั้น หากว่าได้เราก็มีความสุข แต่ถ้าไม่ได้เราก็ ก็ขาดกำลังใจ บางครั้งเราก็เกิดความทุกข์ด้วยซ้ำไปว่า ทำดีแล้วเขาไม่รู้คุณ ความจริงแล้ว การทำความดีเป็นหน้าที่ของเรา เราทำหน้าที่ทั้งแก่ตนเอง แก่ ครอบครัวของเรา แก่สังคม อันนี้เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้มุ่งมั่นทำความดีเพื่อความดี ก็ขออำนวยพร
ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา